วันนี้อากาศดีนะครับ เสาร์ที่ สิบสี่ ธันวานะครับ เราออกมากินข้าวมันไก่ตอนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวขายดีครับก๋วยเตี๋ยวหมดนะครับ ร้านเจ้าเก่านะครับ อร่อยสุดซอยรางน้ำนะครับ ข้าวมันไก่ตอนป้านงเฮียตีนะครับ ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ แล้วก็ติดกับร้านบัวสบายนะครับ ลูกค้าร้านนี้เยอะนะครับ วันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะฮะ บรรยากาศก็ชิลๆครับวันนี้อากาศเย็นสบายไม่มีฝนไม่มีแดดนะครับ ลูกค้าก็มีทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ ราคาที่นี่นะครับ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะครับ ธรรมดาพิเศษก็เพิ่มขึ้นมา สี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็มี ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วแต่นะครับ เมนูก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ สั่งได้ทั้งข้าวมันไก่ ไก่ทอด ไก่หมก หมกไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแบบโฮมมี่นะฮะ
ร้อยยี่สิบห้าร้อยหกสิบร้อยแปดห้า
เบื้องหลังนะครับของเชฟมือหนึ่งนะครับ
นี่โต๊ะหนึ่งไม่เอาน้ำจิ้มมาเดใช่ <laughs> นึกว่าพี่โจเป็นลูกค้าว่ะ เอาซุปนู่นเลยนะชามนู้นมีนะ
ได้เลย ไม่พอเดี๋ยวมาเติม
ใช่
ร้านนี้เรามีซุปเยอะครับ
ไม่ซุปก๋วยเตี๋ยวไม่ร้อนแล้ว
ลูกค้าในร้านก็จะสวยๆประมาณนี้นะฮะ <laughs> ครับ น้ำซุปจะมีเนื้อเต็มๆเลยนะครับ มีทั้งคอไก่นะครับ คอไก่หนังไก่เนื้อไก่นะครับ เติมได้เลยนะครับ
วิญญาณไก่ก็มีนะ
วิญญาณครับพี่
อยู่ในหม้อนั่นแหละ
ฟ้าบออกมาเลย
แค่เรามองไม่เห็น
ครับ น้องมิ้นคนสวยของร้านนะครับ <laughs> เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงนะครับ ชิมข้าวมันไก่ฮ่องกงแล้วมาชิมข้าวมันไก่เมืองไทยต่อ <laughs> ได้น้องมิ้นนะสวยคลิปนี้ยอดวิวหลักพันแน่นอนนะฮะ
ได้
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วนะครับ ขายดี หมดจริง หมดจริง ก็สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินโอนนะครับ หรือว่าสแกนก็ได้นะครับ วันนี้ร้านข้าวหน้าเป็ดปิดนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดปิดนะครับ แต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวมันไก่ไม่ปิดนะครับ
แล้วก็จะถึงดีอ่ะข้าวเย็นมาดีไม่ต้องกินรีวิวอย่างเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมน้ำได้นะ
จ้านั่งเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวหมดอ่ะมี มีก๋วยเตี๋ยว
จะสั่งกลับไปทานที่บ้านนะครับ หรือจะทานที่ร้านก็ได้นะครับ
เนี่ยข้างหน้าข้างหน้า
สะดวกนะครับ
ไก่ผสมหนึ่ง
แปดห้าครับพี่ มีจ้า
มีจ้าเชิญเลยจ้าสั่งได้
เอายังไม่ยังไม่คลอดอีกเหรอ
ดาราเดือนหน้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทอดกุมภาแหละแต่มาเดือนหน้าเจ็ดเดือนจะเป็ด
ฟังเสียงความกรอบนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เอา
พี่โจ
เอาผสมไก่ทอดนะ
จ้าเมื่อกี้ผสมใช่ไหม ไม่เอาไม่เอาไปเลย
เจ๊ต้อยก็ไม่เอาตังค์
ไม่เอาไม่เอาไปไป
ขอร้อง
ไปไป เจ๊จ๋าไม่เป็นไรหรอกไปเร็ว ไปเลยไปกินให้อร่อย วันนั้นแม่มายังไม่เก็บเลยไปเลย
โอ้ก็เก็บไง
ไม่เอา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 
ขอบคุณค่ะพี่ตี
ไปไปไป
แกนแล้วนะไปแล้ว
จ้า บาร์บีคอนอะไรพวกนี้มีหมดใช่ป่ะอืมไม่รู้ไงไม่เคยกินไง
เหมือนกัน
ไม่เคยกินเบียร์นะไม่
กินข้าวดีกว่าเบียร์
อืม
ได้กินได้ประมาณสามขวด
ใช่เหรอ ผสมพี่โต๊ะห้า ไป ครบยังวะพี่ครบแล้วหมดว่ะ พิเศษเหรอคุณ
จะผสมนั่นแหละสแกนไปแล้ว
สแกนมาเท่าไหร่เมื่อกี้ห้าสิบเหรอ สี่ห้า ฮะ
สี่สี่เอาเท่าไหร่อ่ะสรุป
สแกนมาเท่าไหร่สี่จ้า
อ่าหนูเพิ่มสามห้าบาท ไม่ได้ถูกไป
ผมน่องสะโพกพิเศษครับ
ห้าสิบครับ
แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะครับน้ำซุปถ้วย
น้ำซุปอะไรซุปกระดูกเหรอไม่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 เกี่ยว
ซุปกระดูก อ๋อ
ครับ ซุปกระดูกให้ลูกค้าทานอยู่แล้ว
เชิญก่อนครับ เชิญก่อน
เดี๋ยวยังมีอยู่
แต่ว่าสแกนไปสี่สิบแล้วก็เพิ่มห้าบาท
โอเค ใช่
เรียกได้ว่าขายดีจน เชฟทำแทบไม่ทันเลยนะฮะ
โอ้ไม่ได้นั่งเลยพี่วันนี้ นั่งนั่งไม่ลงแล้วขาแข็ง
ขายดีทำไม่หยุดตั้งแต่เช้าเลยนะครับร้านนี้ ถ้ามาก็ต้องเอ่อรอคิวนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่นานนะครับร้านนี้ทำไวครับ เราเติมเดี๋ยวเติมน้ำร้อนเอา
ไอ้ข้าวอะนะ จ้า
เมนูเชฟตีจัดให้นะครับ วันนี้เป็นข้าวหมกไก่นะครับ มาเสิร์ฟพร้อมกับซุปนะฮะที่สามารถเติมได้นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ เดี๋ยวเราถ้าไม่อิ่มแล้วก็ต่ออีกจานได้นะครับ หรือว่าสั่งน้ำซุปกับข้าวมาเติมได้นะครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่หมดนะครับ เชิญก่อนครับเชิญก่อน
ไม่ไม่แตงเว้ย ไม่หนัง ไม่หนังโต๊ะหกแล้วบินบินไปไหนวะอ๋อนี่ นะ
ดูขั้นตอนการทำที่พิถีพิถันนะครับ
สวัสดีครับ
เชิญก่อนครับเชิญก่อนครับ
ไก่ทอดเหรอ ครับกล่องนึงนะ นี่เอาข้างๆเนี่ย ครับ ลูกค้าเลยดิ
ลูกค้าก็จะเดินเข้าเดินออกกันเยอะครับร้านนี้
ได้แล้วพี่โจโต๊ะสี่ โต๊ะสี่ พี่ก็ชอบใหญ่ๆ ไม่เต็มเดี๋ยวไม่เต็ม ที่ตัวเรา โอเค ไม่ได้ ผสมนะพี่โจ หนึ่งสี่ห้าครับ นี่คราวนี้
จกไปกินสักชิ้นดีกว่า เศษไก่ดูน่าอร่อยมากเลย
นี่ก็ใส่ถ้วยไปเลยนะ
เมื่อพี่ตีบอกว่าให้โกยไปกินได้นะครับ
กลับบ้านจากอะไรหลังสามโมงเก็บร้าน
ไม่ล่อสิครับอย่างนี้ เต็มคาราเบลฮะครับ พี่ตีบอกว่าฟรีครับจานนี้ฟรี
ให้หมกต้มมันต้มเลย พี่โทษนะ
อะไรครับข้าวหมกแบบนี้นะครับ เต็มเต็มแบบนี้เลยครับเต็มเต็มนะครับ ก็ได้ข้าวหมกไก่นะครับ
ครับก่อนเออ
ส่วนเราก็เอาของอร่อยนะครับไปกินกับข้าวหมกไก่ต่อนะครับ <laughs> ไก่ตามมาเลยครับ บรรยากาศนะครับ ก็มานะครับ อันนี้เสิร์ฟโดยแอดคาราบาวนะครับ
ครับพี่
ขอบคุณครับ วันนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะครับ
ทอดมีป่ะครับ
หมดแล้วพี่เหลือแต่น่าจะเหลือแต่ข้าวหมกแล้วนะตอนเนี้ย
ข้าวมันไก่ก็หมดแล้ว
น่าจะ ไก่น่าจะหมดแล้ว
ข้าวหมกก็อร่อยจ้า
เอาข้าวหมกใส่กล่อง
ได้ครับได้ได้ ไก่ต้ม ไก่ต้มเจ็ดต้องเจ็ดเนื้อน่องพิเศษกับไม่หนังธรรมดา
ตอนนี้เกือบบ่ายสองแล้วนะครับ เชฟตีก็ทำแทบไม่ทันเลยนะครับ ออเดอร์เยอะฮะ
ผมเอาพิเศษนะใส่กล่อง
แล้วหมด นั่งนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะ โอเค
ข้าวมันไก่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ บรรยากาศการทำงานแบบใกล้ชิดมาให้ดูเลยนะฮะ เป็น ASMR เลยนะฮะ ตอนนี้ใกล้จะหมดร้านแล้วครับ ตอนนี้ของขายดีครับ ขายดีทุกเมนู
ร้อยยี่จ้า ข้างหน้านะพี่ใหญ่ ไอ้คู่นี้ชุดเล็ก
ขายดีจนเชฟงงแล้วฮะ
เหลือเหลือแต่หมกไก่หมกเลยอ่ะพี่ข้าวหมกไก่เลยอ่ะอย่างอื่นหมดแล้วอ่ะ
เหลือไก่ต้มไก่ทอดไก่
เพิ่มข้าวหมกนะครับ เพิ่มข้าวหมกมาหนึ่งถ้วยนะฮะ แล้วก็เพิ่มเมนูเด็ดนะครับ ไก่ย่างเหลือๆที่พี่ตีเชฟตีก็ให้มานะครับ โอ้โหจะบอกให้ ของเด็ดเลยฮะ ของเด็ด บรรยากาศร้านตอนช่วงๆใกล้ๆบ่ายสองนะครับ ของวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวานะครับ คนก็ยังเยอะคึกคักนะครับ คึกคักแบบนี้เลยนะฮะ ไม่น่าเกินบ่ายสองน่าจะหมดร้านนะครับ
พี่อ่ะพี่ลุกมาย่อยเหรอ
ไม่ย่อยไม่ได้เดี๋ยวอิ่มเร็ว
เออ
ยังเหลือซุปอีกตั้งหม้อหนึ่งเนี่ย
มีแท็กติกมีแท็กติกในการกินนะเนี่ยพี่เนี่ย
อิ่มรีบอิ่มได้ไง ร้านนี้เป็นเหมือนร้านบุฟเฟ่ข้าวมันไก่นะครับ กิน กินได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวหายเย็น ไม่ต้องกลัวมันจะหายร้อนนะครับ เรามีน้ำซุปร้อนๆนะครับ เติมตลอดนะครับ บรรยากาศการทำงานก็จะคึกคักนะครับ แล้วก็เป็นกันเองแบบนี้เลยนะครับ เหมือนแบบครอบครัวนะครับ ครอบครัว
พี่โจใครบอกพี่ว่าหยุดสองวันนะพี่ แต่พอผมไปถามเขาอ้ำอึ้งเว้ย นะ พี่ดูดิ มีห้าร้อยพออ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่
ครับน้ำซุปนะฮะดูน้ำซุปซะก่อนนะครับ
พี่ดิษได้หมกไก่ต้มอีกสองนะเว้ยพี่
ยังได้อยู่ได้อีกสองนะครับได้อีกสอง สองจานสุดท้ายนะครับ
ต้องคุมหน่อยพี่ปวดมากนะ
กินต่อได้สงบแล้ว จานสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอาพี่ตีไปแล้วนะครับอันนี้ช่างช่างทิศนะครับ <laughs> เชฟทิศนะครับเดี๋ยว จะเป็นข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ตอนครับพอดี โดยเชฟ จำเป็นนะครับ ดูการสับซะก่อนนะครับ สวยงาม พี่ตีไม่อยู่ก็ได้เชฟพี่ทิศนะครับมา เป็นพ่อครัวนะครับ หมดหรือยังหมดหรือยัง
อ่า
ได้ข้าวหมกไก่ต้มจานสุดท้าย
ข้าวหมกไก่ต้มอร่อย
อ่ะแต่กล่องอ่าหมดโอเคจบเจ้าเลย
กล่อง โอเควันนี้จานสุดท้ายครับมาแล้วนะครับจานสุดท้าย
เรียบร้อย
เท่าไหร่ครับ
จานสุดท้ายของร้านวันนี้นะครับหมดที่เวลาประมาณ
มาแล้วหมดแล้ว
บ่ายโมงห้าสิบนะครับ
ใช่ครับหมดแล้ว หมดแล้วเจอ
หมกไก่ธรรมดาครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ โจมีอะไรบ้างอ่ะพี่พี่พี่ โจดูเลย โต๊ะ
หมดเกลี้ยงไปที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณบ่ายสองนะครับร้านก็จะปิดนะครับแล้วก็จะเริ่มเก็บร้านแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเริ่มกลับสู่ความเงียบนะครับ ส่วนเชฟของเรากับทีมงานนะครับก็กำลังเตรียมงานนะครับสำหรับการ ทำอาหารในมื้อต่อไปนะครับอย่างขมักเขม้นนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับหมดเกลี้ยง
ข้าวถ้วยข้าวมันแล้ว
ข้าวข้าวหมกข้าวหมก
เลยเหรอ
จ้ะ
เป็นห้าห้า
จ้ะห้าสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวสแกนนะ ขอบคุณครับครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ subscribe กันได้เช่นเคยนะครับสำหรับร้านข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในซอยรางน้ำนะครับ ร้านข้าวมันไก่ป้านง หรือเฮียตีนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ